สวัสดีครับก็ดูนะครับก็มีไพ่อยู่สองสำรับนะครับแต่ว่าจะใช้สีน้ำเงินแล้วกันเพราะสีแดงมันเก่าแล้วมันเริ่มเปื่อยแล้ว ก็เดี๋ยว จะเอาไพ่ออกมาก่อนนะ ก็เป็นไพ่ธรรมดาเลยครับแต่ละใบก็ หน้าก็จะไม่ซ้ำกันนะครับ ก็ตามที่เห็นกันเลยครับ
เฮียบอ สแบบนี้มันจะเอาของกันนะ
เสร็จแล้วทีนี้เดี๋ยวบุ๊กช่วยเลือกไพ่ไปใบหนึ่งครับ โอเคครับดูแล้วจำไว้นะครับผมเสร็จแล้วเดี๋ยวเอาให้กล้องดูด้วยครับ
โอ้โอ้ ใครมา
เรียบร้อยแล้วครับ โอเคทีนี้ก็จะตัดไพ่ออกมานะบุ๊กก็วางไพ่ลงมาแล้ว ซึ่งไม่เห็นจริงเสร็จแล้วเอาอีกสำรับนึงประกบติดกลับขึ้นไปปกตินะทีนี้ก็จะตัดไพ่นิดนึง ก็ เดี๋ยว อีกสักกี่อีกสักหน่อยแล้วกัน ทีนี้ ไพ่ที่บุ๊กเลือกมันจะอยู่สักที่ในสำรับนะครับทีนี้ก็เดี๋ยวจะขอสับไพ่นิดนึง โอเคทีนี้จะทำการอย่างนี้ครับเขาเรียกว่าการสล็อปไพ่หรือว่าการผสมไพ่ ก็คือจะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
เฮียบอสแทนนี้ไม่มีลูกหมาตัวไหนมากวนเฮียบอสแล้ว
ก็อย่างนั้นครับเสร็จแล้วทีนี้เดี๋ยวให้บุ๊กดูก่อนนะครับผมว่าไพ่สำหรับเนี้ย ทีเนี้ยมันก็จะเขาเรียกว่าผสมกันมั่วไปหมดแล้วใช่ไหมเราก็จะมีทั้งไพ่ที่หงายหน้ากับไพ่ที่คว่ำหน้าอยู่ด้วยกัน หรือแม้กระทั่งไพ่ที่คว่ำหน้ากับไพ่ที่หงายหน้าอยู่ด้วยกัน หรือแม้กระทั่งอีกก็คือไพ่ที่คว่ำกับไพ่ที่คว่ำอยู่ด้วยกันใช่ไหมครับ ทีนี้ที่ต้องทำก็แค่ดีดนิ้วทีหนึ่งครับ ตะกี้นี้ไพ่ที่เลือกไว้เลขอะไรครับ ควีน ควีนใช่ไหมครับ คือทีเนี้ยมันก็จะเป็นไพ่ใบเดียวครับที่หงายอยู่ในสำรับ ก็เป็นควีนโพธิ์ดำใช่ไหมครับ โอเคขอบคุณมากครับ